กรับเสภา กรับเสภาเป็นเครื่องดนตรีชนิดเดียวที่ใช้ประกอบการขับเสภา ไม้สำหรับทำกรับเสภา นิยมใช้ไม้เนื้อแข็ง เช่น ไม้ชิงชันที่มีอายุมาก และใช้ทั้งหมด 4 อัน คือ 2 คู่ เรียกว่า 1 สำรับ โดยขยับอยู่ในมือทั้งสองข้างข้างละ 1 คู่ การใช้ไม้ท่อนเดียวกันนั้น เพื่อให้ได้เกิดเสียงที่มีระดับเดียวกัน เข้ากับเสียงของเสภา โดยเฉพาะต้องมีเสียงก้องกังวาน ไม้ดีที่นิยมต้องเป็นไม้เก่า แห้งสนิท เวลาขยับเสียงจะดังกังวานหนักแน่น และแกร่งคมคล้ายเสียงแก้วกระทบกัน บางทีนิยมเรียกกรับเสภาที่มีเสียงดีว่าเสียงแก้ว เมื่อขยับกรับเสียงจะไพเราะไม่เพี้ยน กรับเสภาเป็นไม้สี่เหลี่ยม ความยาวของไม้แต่ละอันยาวประมาณ 20 เซนติเมตร กว้างประมาณ 4 เซนติเมตร ทำให้เรียบลบเหลี่ยมตรงที่เป็นมุมแหลม ให้มีลักษณะมนทั้งสองด้าน อีกสองมุมคงเหลี่ยมไว้ เกลามิให้คม ส่วนที่มิได้ลบเหลี่ยม จะเป็นหน้าหนึ่ง ต้องทำให้มีลักษณะนูนโค้ง กรับแต่ละอันอยู่ในลักษณะสี่เหลี่ยมคางหมู ดังนั้นกรับเสภาจะมีด้านหน้าใหญ่กว่าด้านหลัง เพราะเมื่อขยับก็จะถูกวิธีกระทบกัน จะทำให้เสียงไพเราะกังวาน